พี่พี่ปาถอยให้
น้องหลับน้องหลับ
อืม
แปดใส่หน่อย
ทำ love เป็นด้วย
มีไฟป่ะ
อ๋อใช่อ๋อสายไฟ
ไม่ใช่
สูงทำมุมสูง
ไม่ต้องใช้หรอกไม่ต้องใช้ไฟ
ไม่เอา
มืด มืดอ่ะ พี่ฝันเห็นพี่เจนป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยิ้มยิ้ม
ไม่มองแฟนไม่แฟนไม่แฟน
จุ๊บเปล่า
ยิ้มให้พี่ด้วยค่ะเจมหล่อปะคะ
ทำ love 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 นิ้ว love เห็นป่ะ ทำนิ้ว love ด้วย
เจ็บนิดหน่อยยังเจ็บอยู่เปล่าบ๊ายบาย
ไม่น้องเป็นอะไรที่มือนะเขาไปโดนอะไรมา